กราบเรียนท่านเลขาธิการคณะกรรมการพื้นฐานท่านดร.พรหมมินทสาท่านรองเลขาธิการท่านผู้ระดับสูงของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตท่านผู้บริหารการศึกษาคุณครูนักเรียนที่เคารพนักรักทุกท่านครับกับผมนายณรงค์ เพ็ญหล่อผู้อำนวยการสำนักงานศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต3นะครับได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นมาถึงปัจจุบันนะครับและเขตพื้นที่การศึกษาของเรานั้นนะครับได้ขับเคลื่อนนะครับพร้อมรองรับการเป็นเขตพื้นที่นวัตกรรมการศึกษานะครับตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 เป็นต้นมานะครับโดยเราใช้พื้นที่เป็นฐานแห่งความสุขนะครับโดยยึดคุณครูเป็นฐานเป็นคุณครูนวัตกรนะครับตรงนี้นะครับสู่ผู้เรียนนะครับโดยตอนนี้นะครับคุณครูเรานะครับเป็นคุณครูนวัตกรเกือบพันกว่าคนแล้วในเขตพื้นที่ศึกษาเรานะครับเพื่อเป้าหมายพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืนต่อไปตรงนี้นะครับและคุณครูนวัตกรนั้นนะครับจะเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนนะครับเพื่อส่งผู้เรียนเป็นนักเรียนเป็นนวัตกรนะครับเพื่อรองรับในโลกยุคใหม่ในอันจะใกล้ที่มาถึงนี้นะครับและก็จะสร้างเป็นผู้ให้ระบบนิเวศวิทยาการต่างๆให้รู้ที่ทันสมัยขึ้นนะครับส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ทันสมัยสู่เป็นนักเรียนนวัตกรนะครับตรงนี้นะครับและคุณครูของเรานะครับได้รับรางวัลต่างๆมากมายในปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นครูสุดีรางวัลครูดีดวงใจนะครับรางวัลต่างๆนะครับโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมต่างๆกว่าร้อยกว่ารางวัลนะครับตรงนี้และก็เราพร้อมขับเคลื่อนนโยบายนะครับของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านธีนุเทียนทองนะครับและก็ท่านดร.พรหมพิศานะครับเลขาธิการคณะกรรมการการพื้นฐานของเรานะครับเพื่อเราหลอมมาเป็นเขตพื้นที่การศึกษาแห่งความสุข โรงเรียนแห่งความสุขห้องเรียนแห่งความสุขทุกคนมีความสุขสู่ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่งและมีคุณภาพพร้อมรองรับเป็นเขตพื้นที่นวัตกรรมสู่การเป็นพื้นที่นวัตกรทุกคน 100% ขอบคุณมากครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 เตรียมความพร้อมเป็นเขตพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษา ตระหนักและเห็นคุณค่าความสำคัญของการพัฒนาการจัดการศึกษา โดยใช้นวัตกรรมเป็นฐาน และขับเคลื่อนโดยโครงการพัฒนาและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา ครูนวัตกร โดยใช้นวัตกรรมการนิเทศการศึกษา SICCA และนวัตกรรมการบริหารการศึกษา SICCA Plus App อย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ได้พัฒนาครูให้เป็นครูนวัตกร ซึ่งมีคุณลักษณะสำคัญที่ออกแบบและพัฒนาเพื่อให้ตอบสนองต่อระบบนิเวศวิทยาการเรียนรู้ในเขตพื้นที่การศึกษา คือสร้างแรงบันดาลใจ สร้างพลังใหม่ของการจัดการเรียนรู้ตามระบบนิเวศวิทยาการเรียนรู้ที่หลากหลาย ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยความสุข และเกิดผลลัพธ์การเรียนรู้ที่มีความหมายต่อชีวิตทุกมิติ โดยมีครูนวัตกรได้รับการพัฒนาตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 จนถึงปัจจุบันจำนวนกว่า 1,000 ราย ซึ่งเป็นผลจากการดำเนินการภายใต้แนวคิดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแห่งความสุข โรงเรียนแห่งความสุข ห้องเรียนแห่งความสุข ทุกคนมีความสุข สู่ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่งและมีคุณภาพ ครูนวัตกรที่ผ่านการพัฒนาตามโครงการพัฒนาและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง และสอดคล้องกับการพัฒนาวิชาชีพ โดยใช้นวัตกรรมทางการศึกษาที่พัฒนาขึ้น จากรูปแบบการจัดการเรียนรู้ของตนเอง และพื้นที่การจัดการเรียนรู้หรือห้องเรียนเป็นสำคัญ จนประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ คือผู้เรียนมีความสุขในการเรียน มีผลสัมฤทธิ์และผลสำเร็จทางการเรียนที่สูงขึ้น จากนวัตกรรมสามัญประจำตัวครู ครูนวัตกรได้รับรางวัลระดับชาติ และระดับภูมิภาคประกอบด้วย รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด รางวัล1โรงเรียน1นวัตกรรม รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลครุสดุดี รางวัลครูผู้สอนดีเด่น และรางวัลงานวิจัยและนวัตกรรมทางการศึกษา ซึ่งจัดโดยหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจำนวนกว่า 50 รางวัล ซึ่งเป็นผลลัพธ์การพัฒนาโดยใช้ผู้เรียนเป็นฐาน ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมที่มีคุณค่าต่อการจัดการศึกษา และเป็นต้นทุนการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป